ระหว่างรอเปิดน้ำนะครับระหว่างรอเปิดน้ำ เปิดน้ำใส่ ตุ่มน้ำใช้นะครับเปิดน้ำใส่ตุ่มน้ำใช้นะครับก็พาพี่น้อง FC ชมหลังบ้านสักหน่อยอันนี้เพิ่งซื้อมานะครับเพิ่งซื้อมา นี่ละมุดแดงซึ่งเขาประกาศขายทางออนไลน์นะครับก็เลยซื้อมา3ต้น2ต้นนะครับ2ต้น3ต้นครับ3ต้น1 2 3และต้นนี้ต้นเล็กๆนี่คือต้นเชอรี่ เชอรี่หรือเปล่าไม่ใช่เชอรี่ อะไร เชอรี่นั่นแหละครับ ซื้อมา3ต้น2ต้น2ต้นนี่ก็ แพงครับผมนึกว่ามันจะตายก็เลยเอามาชำไว้ก่อน เอามาชำไว้ก่อนแต่ว่าตอนนี้มันก็ออกใบอ่อนแล้วออกใบอ่อนแล้ว ผม ไปเดนมาร์กนะครับไปที่เดนมาร์ก ก็พยายามจะเอาเม็ดมาปลูกเอาเม็ดมาเพาะ ปรากฏว่าไม่ได้ผลนะครับเม็ดเพาะเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่เป็นนะครับเพราะเราเพาะไม่เป็น ตอนนี้จะให้เขาเอามาให้ มันก็คงไม่ได้เรื่องได้ราวเพราะเรา เขาคงไม่ให้เอามาละมั้งผมก็เลยพอเห็นเขาประกาศขายทางออนไลน์ผมก็เลยซื้อมา3ต้น2ต้นนะครับ ต้นไอ ละมุดแดงที่ผลโตๆที่ผลโตๆนะครับที่ผลโตๆเนี่ย ผมก็ซื้อมา3ต้น จะปลูกเลยเนี่ยให้เต็มที่นะครับให้เต็มที่นะครับเต็มที่แต่ว่าเป็นนักปลูกพืชที่ไม่ค่อยดีนะครับเป็นนักปลูกพืชที่ไม่ค่อยดี นะครับแล้วจะเห็นว่ามีต้นไม้เยอะๆนะครับมีต้นไม้ต้นทะเลเตนะครับต้นทะเลเตนี่คือต้นทะเลเตดอกทะเลเตนะครับ ก็มีดอกให้ชมดอกทะเลเตนี่เป็นดอกไม้ที่หอมนะครับ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่า หนุ่มๆสาวๆเนี่ย ชอบเอาดอกสะเลเตเนี่ยทัดหูนะครับ ทัดหู มันมีเพลงอยู่หรอกมันมีเพลงอยู่ซึ่งผมไม่ใช่นักร้องเพลงก็เลยจำไม่ได้แต่มีเพลงเกี่ยวกับดอกสะเลเตทัดหูนี่แหละ นะครับ ก็ นี่ต้นโอ้ ไม่ได้ดูแลไม่ได้ดูมีหนอนมากินใบมีเพลี้ยดำมาขึ้นซะแล้วนะครับก็คงจะต้องดูแลฉีดน้ำไล่เพลี้ยซะหน่อย นะครับ นี่ดอกพุธนะครับดอกพุธที่งามมากนะครับงามมาก งามมากดอกสวยนะครับ ดอกสวยหล่น เกลื่อนกลาดพื้นเลยน่าดูนะครับหอมหอมนะครับ แล้วมุมนี้ก็จะมีกุหลาบนะครับกุหลาบ ผมพาท่านมาชมช้าไปไหมล่ะ ดอกกุหลาบนะครับ ดอกกุหลาบก็เยอะนะครับดอกกุหลาบก็ สดชื่นนะครับดอกกุหลาบก็สดชื่นนะครับ นี่ครับดอกกุหลาบ นะครับ ปีนี้มันดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นะครับเพราะว่าการ ดูแลมันน้อยลงนะครับดอกกุหลาบ เป็นดอกกุหลาบพวงนะครับ เขาเรียกว่าดอกกุหลาบอะไรก็ไม่รู้แต่ ผมไม่เคยเรียกว่าดอกกุหลาบมอญแต่เขาเรียกกันว่าดอกกุหลาบมอญนะครับ มีดอกเยอะ มันมีอยู่ มีอยู่สองสีครับสีแดงกับสีชมพูนะครับสีชมพู สีชมพูมัน สีชมพูมัน โรยร่วงโรยไปหมดแล้ว นะครับ นะครับก็พาไปดู นะครับพาไปดู ไอ้นี่ต้น <laughs> อันนี้ต้นท่านรู้จักมั่งนะครับ ต้นดอกอะไรอ่ะ ที่เอามากินอ่ะผมก็นึก ต้นดอกอะไรเดี๋ยวนึกเดี๋ยวบอกทีหลังนะครับนี่คือมะเขือพวงนะครับอันนี้ต้นไม่โตมะเขือพวงก็ควรต้นเท่านี้แหละแต่ไม่เหมือนต้นโน้นโตมากสูงจนเราเก็บกินไม่ถึงต้องเอา ไม้สอยเอานะครับไม้สอยเอา เอาขอเกี่ยวเอาต้นลงมานะครับ นี่ครับดอกสเลเตนะครับดอกสเลเตซึ่งหอมมาก หอมนะครับดอกสเลเตนะครับ อันนี้ <laughs> ดอกกุหลาบนี่ไม่ค่อยได้ดูแลมันนั่นเนี่ยอันนี้ดอกสีชมพูนะครับนี่ดอกสีชมพู ดอกสีชมพู ก็เป็นสีชมพูอยู่มันเป็นกุหลาบที่เป็นพวงนะครับเป็นพวง นะครับเป็นพวง นะครับเป็นพวง อันนี้เป็นดอกกุหลาบ ที่ ตอนนี้เราต้องไม่ได้ใส่ปุ๋ยปีนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ดอกก็เล็กนะครับดอกก็เล็ก อันนี้เป็นต้นไม้ประจำรัชกาล เป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่10ก็ต้นก็เรียกว่าต้นรวงผึ้ง นะครับต้นรวงผึ้ง ตอนนี้ มันมีไอ้หนอนมากัด ชอนชัยกิ่งไปสักกิ่งหนึ่งก็เลย ตายไปสักกิ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เอามาจาก เขาซื้อมาให้จาก แถวแถวคลองหลอดละมังถ้าจำไม่ผิด มีคนเขาซื้อมาให้เขาอยากให้เราปลูกก็เลยซื้อมาให้ แล้วก็ ให้เราเอามาตอนแรก เขาเราจะเอามาไม่ได้เราก็ห่วงวิตกกังวลเราจะมาได้ไง เขาก็บอกว่า ให้แกเอาดินเอาดินออกแล้วก็ล้างรากให้ดีแล้วก็เอาใส่กล่องมาผมก็เลยล้างราก แล้วใส่กล่องแล้วก็ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นก็เขาเครื่องบินเขาไม่ให้ขึ้นเนี่ยถ้าเป็นต้นเนี่ยเขาไม่ให้ขึ้นมีดินเนี่ยเขาไม่ให้ขึ้นเราก็ต้องล้างรากใส่กล่องมานะครับ ต้นไอเนี่ย ผมปลูกไม่ค่อยโตเลยเนี่ย ต้นอะไรนะ ต้นว่านอะไรนะ <laughs> ว่านหางจระเข้นะครับเยอะไปหมดเนี่ยแต่ต้นเนี่ยเขาโตนะแต่ผมมาปลูกแล้วไม่โตบางทีก้านยาวเท่าแขนนี่แหละนะครับแต่ที่นี่ที่ดินผมมันรู้สึกมันจะไม่ค่อยดี ต้นกะเพราเนี่ยครับต้นกะเพรา เยอะแยะไปหมดละนะฮะอาหารพืชสวนครัวนี่ต้น ราตรีนะครับราตรีเตี้ยเตี้ยนะครับราตรีเตี้ย วันที่มันออกดอกมันออกลูกมาแล้วนะครับมันออกลูกมาแล้ว
ต้นดอกแก้ว
เอ้ยต้นดอกแก้วขอโทษมีเสียงกระซิบมาจากข้างในว่าต้นดอกแก้วต้นดอกแก้วนะครับดอกแก้วเตี้ยนะครับไม่ใช่สูงนะฮะดอกแก้วเตี้ย สวยนะครับหอมด้วย นะครับแต่ที่กรุงเทพไม่มีเตี้ยแต่มีสูง อยู่ที่หน้าบ้านมาหอมนะครับเราชอบความหอมโดยเฉพาะคุณชวลาแม่กระต้อยเขาชอบความหอม ต้นนี้จำได้หรือยังผมจำได้แล้วต้นดอกกระเจียวผมปลูกไว้รอบบ้านเลยปลูกไว้รอบบ้านเลย แต่รู้สึกว่าเป็นไม่กี่ต้นนะครับเป็นไม่กี่ต้นแล้วก็เวลาออกดอกมาเนี่ยฤดูกาลมันจะออกดอกให้ผมเนี่ย 2-3 ดอก แล้วผมก็ไม่เคยเอามากินสักทีนะครับ เพราะว่ามีคนเอาดอกกระเจียวเนี่ยมาให้ ญาติพี่น้องนี่เขาเอาดอกกระเจียวมาให้ปีหนึ่ง เป็นเยอะๆเลยอ่ะเป็นเยอะๆเลย ผมก็เลย ปลูกไปแต่ว่าไม่ได้กินนะครับไม่ได้กิน ก็ คุยไปคุยมาหมดเวลาซะแล้วนะครับหมดเวลาซะแล้วก็ขอคลิปนี้ก็ขอชมสวนแค่นี้นะครับชมสวนแค่นี้ นี่เป็น มุมของดอกสเลเตนะครับมุมของดอกสเลเตมุมของดอกไม้นะครับ มุมของไม่ใช่มุมของดอกไม้มุมของไม้ดอกแล้วจะเห็นต้นเหล่านี้เนี่ยต้นเนี่ย ต้นเนี้ยก็งามดีอยู่นะครับ ก็งามดีอยู่นะครับ อันนี้คือต้นกาแฟนะครับต้นกาแฟลูกดกทีเดียวแต่ไม่เคยเอามากินสักทีนะครับ แล้วที่เหลือที่เห็นนี่จะนี่ นะครับมะละกอดกทีเดียวครับดกทีเดียวนะครับดกทีเดียวแต่ว่าถ้า ท่านใดอยากจะกิน ต้ม ตำบักหุ่งนะครับ ก็มาเอามะละกอได้นะครับ มาขอได้ เพราะผมสองคนตายายนี่ <laughs> ไม่ได้กินเท่าไหร่อย่างเก่งก็เอาไป เด็ดไปแล้วก็ไป ฝานแล้วก็ต้มนะครับต้มกินดิบกินต้มนะครับ อันนี้กาแฟก็มีหลายต้นอยู่นะครับ มีหลายต้นอยู่ นะครับ ก็วันนี้ก็ขอลงคลิปแค่นี้แหละครับ ถ้าขืนต่อไปแล้ว <laughs> เกินเวลาไปเยอะนี่เกินเวลาไป2 นาทีนะครับ ก็ ขอฝาก ช่อง ค้ำคูณ194 Thawin แล้วก็ช่องชวลาแม่กระต้อย ขอฝากช่วยดูแลด้วยนะครับ ช่วยดูแลช่องของคนแก่ด้วย ฝากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เป็นสีดำเลยนะครับ ฝากช่องคนผู้เฒ่าด้วยนะครับ ผู้เฒ่า75 สตางค์นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ